จัดกันวันนี้โอเด้งย่านะครับ มาดูว่าเราจะเปิดแล้ว ได้อะไร
เดี๋ยว ก็จะรู้หมดยาย
ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ
จริงเหรอ
วันนี้ได้มา3ซองนะครับ <laughs> อยากจะรู้ว่าเราจะได้
ขนม
ของดีเหมือนเขาหรือเปล่า
คนนี้จะยึดเอาไว้ให้หมดเองคอยดูนะ
<laughs> โอ้ my god เราได้แบบเกือบ ลุ้นเอา
เห็นไหม
ลุ้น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 โอ้โหธรรมดาเลยเซ็งเลย บูม่ากับ
ยายคะ
โงกุลจึ๊บ
นั่นใครเหรอคะ
ชึบ สองเทพเจ้ามังกร
นั่น
จะได้อะไร
คานาเดะก็เห็นเหมือนกันแล้ว เขาเคยบอกยายไว้
ไม่เกลือ
เราว่าจะบอกยายเหมือนกัน
ก็ดี
ไม่ต้องกลัว
ชุบเฮ้ย
เพราะมัน
เฮ้ย โอ้โห 380,000ลุ้นลุ้นลุ้น
จะว่าไปยาเอะ
ลุ้น ลุ้น ลุ้น
ก็มีส่วนที่แปลกๆไปอยู่บ้าง
โอ้โห ได้ใบดีมา1ใบ เบอร์95นี่
วันไหนที่ลมยื่นร่มให้เขาออกจากบ้าน
สามซองนี้จะมีลุ้นไหมเนี่ย
วันนั้นฝนจะตกอย่างแน่นอน จะมีการทำนายว่าบ้านไหนจะมีเด็ก บ้านไหนจะมีคนตายก็ทำนายได้ถูกเหมือนกัน สมัยเด็กๆตากว่ามันน่าขนลุกก็เลยแกล้งเขาไว้เยอะเลย
รูปสุดท้าย โงกุลดูสิว่า จะได้อะไร
แล้วนี่หลานอยากรู้เรื่องอะไรล่ะ
คุณตามี ญาติพี่น้องคนไหนอีกไหมคะ
อ่ะมาลุ้นกัน อันนี้สุดท้ายแล้วนะ
ตาน่ะเหรอ
แปว 9 พัน
นอกจากพวกหนูแล้วตาก็ไม่มีใคร
ได้แต่การ์ดธรรมดา เดี๋ยวดูซิว่าจะได้
ยาเอะน่ะ
อะไรไหมปิ้งห่วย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 
เด็กที่ถูกทิ้งเอาไว้หน้าบ้านของครอบครัวตา
ทั้งชุด ได้ดีใบเดียว ไม่จริงไม่จริง
ตอนนั้นก็ยังเป็นทารกอยู่เลย สมัยก่อนมีแบบนี้อยู่บ้าง
โอ้ my god
ไม่แน่ว่าน้องปุ้ย
ดีอะเนี่ยซื้อมาแค่นี้
อาจจะเป็นเด็กจากหมู่บ้านใกล้ๆแถวนี้เมื่อสมัยก่อนก็ได้
ลุ้นแค่แบบพอขำๆ เฮ้ย ถ้าเล่นจริงจังเหมือนคนอื่นสงสัยคงหมดไปหลายพัน
หมู่บ้านที่ว่าคือ หมู่บ้านอินุมาคิเหรอคะ
กว่าจะได้ครบชุด ใครอยากได้ก็
นี่รู้ชื่อมันได้ยังไงเนี่ย
ขอมานะครับ ส่งให้ฟรี เดี๋ยวพบกันใหม่
คุยกันเรื่องนี้แล้วก็ พ่อของหลานจะไปตรวจ
คลิปหน้า